สิ่งที่สาม ทุกคนฟังให้ดีนะ สิ่งที่สามสำคัญมาก ต้องไปกราบไหว้ขอพรบรรพบุรุษ นี่คือสำคัญสุดๆ จังหวัดขอนแก่นไหว้พระธาตุขามแก่นเยี่ยมเลยค่ะคุณตีนะคะใช่เลยแบบนี้เลยนะคะสิ่งที่สามคือไหว้บรรพบุรุษ มาจนถึงปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าบรรพบุรุษของเราอ่ะทุกคนไม่มีใครอยู่แล้วค่ะปู่ย่าตายายทวดเราอ่ะไม่อยู่แล้วนะคุณรู้ยัง ปู่ย่าตายายทวดเราอ่ะเขาไปอยู่บนสวรรค์หมดแล้วแต่ทุกวันนี้เขาก็ยังงงว่าลูกหลานเขาทำไมไม่ทำบุญให้ ทำไมไม่นึกถึงพากันไหว้นู่นไหว้นี่แต่ทำไมไม่ไหว้ฉันบ้างฉันเป็นคนให้ชีวิตแม่เธอนะฉันเป็นคนให้ชีวิตยายเธอนะฉันเป็นคนให้ชีวิตตาเธอปู่เธอพ่อเธอลากยาวมาจนถึงเธอเธอก็พากันไปไหว้ทั่วสารทิศเลยไกลแค่ไหนเธอก็ไปบินไปกันตังลาวพม่ากัมพูชาเขมร แต่ฉันเนี่ยอยู่วัด อยู่อะไรนะที่คนจีนเขามีอ่ะเขาเรียกอะไร
เรียกไม่ถูก
นั่นแหละที่อะไรนะป่าช้าน่ะทุกคนป่าช้าจีนอะไรอย่างนี้น่ะ
ห่วงซุยเหรอ
ฮวงจงฮวงจุฮวงซุยซุยอะไรสักอย่างอย่างเงี้ย
ห่วงซุย
คนไทยคนจีนไม่ไปไหว้ ทุกคนท่านก็น้อยใจเด็กทีนี้เข้าใจไหมคะ เพราะว่าดวงจิตท่านนะคะทุกคนไปเกิดแล้วก็จริงแต่ทุกคนเคยเรียนกันไหมนะคะดวงจิตนะคะ ไม่ได้มีดวงเดียว สามอย่างเนาะที่สำคัญที่สุดในข้อที่สามไหว้บรรพบุรุษคุณอย่าลืม ไหว้ผู้ให้กำเนิดนะจ๊ะ ไม่ว่าท่านจะเสียชีวิตไปแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่การไหว้อย่าไหว้เพราะหน้าที่การไปไหว้ไม่ใช่ไหว้เพราะสำนึกแค่ปีใหม่ ฉันสำนึกได้ปีใหม่ก็ไปไหว้พอหลังจากปีใหม่ฉันก็ทำตัวเหมือนเดิมไม่ได้นะคะไหว้สำนึกรู้คุณนี่ความหมายคือไหว้ด้วยความกตัญญูกตเวที ไหว้ด้วยที่แบบว่าเขาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายไหว้ด้วยหน้าที่ไม่ได้แต่ต้องไหว้ด้วยความสำนึกรู้คุณ เข้าใจนะคะไหว้บรรพบุรุษก็คือไหว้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 จนมาถึงผู้ให้กำเนิดเราโอเคนะคะสามสิ่งนี้สิ่งแรกไหว้อ่ะสรุปให้นะคะสิ่งแรกไหว้ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดของตัวเองหรือประเทศของตัวเอง
รอนานแล้ว อยู่ไหน
สองไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดของตัวเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับศาลหลักเมืองไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะคะแยกให้ออกสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งที่ผู้คน
ส่งมาเลย
แบบให้ ความเคารพนับถืออย่างเช่นคุณย่าโมอย่างเช่นอะไรแบบนี้ค่ะยกตัวอย่างเนาะ สามไหว้บรรพบุรุษ นะคะไหว้บรรพบุรุษตั้งแต่ปู่ย่าตายายทวดมายันถึงพ่อแม่เราไหว้มาเลยค่ะทั้งท่านที่เสียชีวิตแล้วที่ว่ามีโกศมีโบสถ์มีอะไรอย่างเงี้ยหรือไปไหว้แค่ที่วัดทำบุญส่งถึงก็พอนะคะแต่ถ้าท่านมีชีวิตอยู่นะคะก็ไปกราบไปไหว้ซื้อของไปให้ท่านไปสวัสดีปีใหม่ท่านจบได้เลยค่ะทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส เอาเงินไปให้หรือเอาของขวัญปีใหม่ขนมนมเนยอะไรที่ว่าดีหรือชานพเก้าหรือสินค้านพเก้าที่มีประโยชน์เอาไปไหว้ท่านโอเคไหมคะจบเลยค่ะ3สิ่งนี้จะทำให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทำเลยค่ะทุกคนไม่ได้เสียหายนะคะแล้วครูมั่นใจว่าทุกคนจะมีชีวิตที่ดีขึ้นราวปาฏิหาริย์นะคะ